เมื่อคืนผมดูรายการแฉ นะฮะแล้วก็มีไอ้น็อตเนาะ <laughs> แล้วก็สื่ออีกคนจะชื่ออะไรผมก็ไม่ค่อยได้ชอบมันหรอกก็เลยไม่ได้รู้ว่ามันชื่ออะไร ก็ หลังจากที่ไอ้น็อตเนี่ยนะฮะมันได้แสงไปจากการทำตัวไร้มารยาท ในการเป็นพิธีกรต่อแขกรับเชิญนะ ได้แสงไป ไอ้สื่อคนนี้ก็เอามั่งเลยมาทรงเดียวกันเลยแบบโอ้ยเสียงแข็งไร้มารยาทตาแข็ง คือไอ้น็อตเนี่ยนะฮะมันเป็นดารานะมันไม่ได้เรียนแบบสื่อมาโดยตรงไม่ได้มีจรรยาบรรณสื่อ ก็ยังพอเข้าใจแต่ไอเนี่ยเป็นสื่อโดยตรง นะฮะแต่ว่าก็ไม่มีจรรยาบรรณเหมือนกันนะฮะใช้วิธีการพูดการจามารยาทเนี่ยคือปัดตกไปได้ก่อนเลยนะฮะแล้วก็วิธีการพยายาม ตั้งคำถามหรือใช้ลักษณะท่าทางแบบ เสี้ยมเพื่อให้มันเกิดปัญหาประเด็นแต่ท่านทูตก็ท่านไม่รู้ว่าทูตหรือเปล่านะแต่คนของพรรคเพื่อไทยคนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะตอบดีท่านก็ให้เหตุผลนะฮะไอ้น็อตเมื่อวานกับไอ้ นักข่าวคนนี้ที่ไปเป็นพิธีกรร่วมในรายการแฉก็ถามเหมือนเดิมเขาต้องการอะไรเขาต้องการอะไรถามเหมือนที่ถามจักรภพ ท่านทูตก็เลยหยิบยกว่าเราก็ไม่รู้แต่เราก็มีทฤษฎีหลายทฤษฎีทางรัฐบาลก็มีทฤษฎีของรัฐบาลทาง หลายช่องทางก็มีทฤษฎียกตัวอย่างนะฮะที่น่าเชื่อถือก็คือศาสตราจารย์ นะฮะ เป็นนักวิชาการเกี่ยวกับการป้องกันประเทศของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าการที่ ฮุนเซนเนี่ยนะฮะมาทำอะไรอย่างเงี้ย ที่ไอ้น็อตมาถามว่ามันต้องการอะไรฮุนเซนต้องการอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าถูก รัฐบาลไทยเนี่ยปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่พอพูดอย่างนี้ปุ๊บไอ้น็อตก็บอกไม่เชื่อ <laughs> คือแล้วมึงจะเชื่อใครล่ะน็อตมึงจะเชื่อคนแบบไหนรัฐบาลมึงก็ไม่เชื่อระดับศาสตราจารย์ที่เป็น นักวิชาการ งานป้องกันประเทศของอเมริกามึงก็ไม่เชื่อมึงเชื่อใครนะไอ้นักข่าวคนนี้มึงเชื่อใครเชื่อสลิ่มด้วยกันเงี้ยเหรอ นะฮะมันก็ยังพยายามมีทฤษฎีนะฮะว่าการที่ปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ได้เนี่ย เพราะว่านายกอุ๊งอิ๊งมีความสัมพันธ์กับฮุนเซนนะฮะก็เลยแบบเกรงใจกันยกตัวมันไปยกเรื่องชเวโกโกว่าทำไมทำได้เลยนะฮะกับ ทำไมฝั่งกัมพูชาถึงยังทำไม่ได้ ยกตัวอย่างเมื่อคืนผมก็พูดไปแล้วว่าชเวโกโกเนี่ยมันอยู่ชายแดนไทยพม่าเนาะคุณอยู่ชายแดนไทยคุณมองไปข้ามแม่น้ำก็เห็นชเวโกโกแต่ว่าไอ้ฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใน กัมพูชาเนี่ยคุณไปยืนอยู่บนชายแดนบนเขาพระวิหารคุณมองไปคุณก็ไม่รู้หรอกมันอยู่ตรงไหน ไม่รู้มันใช้ไฟที่ไหนด้วยซ้ำนะฮะเพราะงั้นเนี่ยจะไปใช้โมเดลเดียวกันมันก็เลยเป็นคำถามที่ดูแปลกนะครับ แต่ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างนักวิชาการสหรัฐเนี่ยนะด้านการป้องกันประเทศที่ก็ออกมาพูดเนี่ยถ้ามีคนค้านว่าเอ้ยอุ๊งอิ๊งไม่ได้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงหรอก ถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ได้ปราบจริงแล้วฮุนเซนมันจะพยายามโค่นล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งทำไมนะฮะ ถูกต้องไหมมามีปัญหาทำไมถ้าอุ๊งอิ๊งคอยสนับสนุนให้ กัมพูชาให้ฮุนเซนมันยังทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อไปได้มันจะมีปัญหากันทำไม ย้อนกลับไปเมื่อ8ปีก่อนไม่เคยเห็นมีนักข่าวหรือไอ้น็อตอย่างเงี้ยไอ้นักข่าวคนเนี้ยแบบสลิ่มเนี่ยหรือไอ้น็อตเนี่ยมาถามเลยว่า เอ้ยทำไมแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันเยอะจังรัฐบาลลุงตู่ทำอะไร8ปีมาแล้วไม่เห็นมึงมาถามเลย ถูกต้องไหมแล้วฮุนเซนแม่งก็ happy มันก็ ส่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาหลอกคนไทยอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่เห็นมีใครมาตั้งคำถามมาเดือดร้อนเลยวันนี้นะครับกลับมาพยายามบิดเบือนว่าอุ๊งอิ๊งไปสนับสนุนฮุนเซนเกรงใจฮุนเซนนะฮะอยากจะให้ฮุนเซนเนี่ยทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่อโอเคถ้าผมกับเขานะสมมติว่าผมเถียงกับนักข่าวหรือเถียงกับไอ้น็อตเงี้ย นะฮะ อาจจะตำหนิผมได้ว่าเอ้ยผมเป็นนางแบกผมก็ต้องพูดเข้าข้างอุ๊งอิ๊งสิถูกต้องไหม ไอ้น็อตเป็นสลิ่มนะฮะไอ้นักข่าวคนนี้เป็นสลิ่มมันก็ต้องพูดในเชิงที่ไม่เข้าข้างอุ๊งอิ๊งสิต่างคนก็ต่าง พูดใน ความคิดความเชื่อของตัวเองแต่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของความคิดความเชื่อผมไม่ได้พูดโดยฐานของความคิดความเชื่อของตัวเองผมพูดในฐานความคิดความเชื่อของ เหตุผลแล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์ หลักฐานเชิงประจักษ์มันมีให้เห็นอยู่ว่า เนี่ยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีประเด็นปัญหากับไอ้ฮุนเซนเนี่ย ถ้ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งสนับสนุนให้ฮุนเซนมันยังทำคอลเซ็นเตอร์อยู่เกรงใจอยู่ แล้วฮุนเซนมันจะเอารัฐบาลอุ๊งอิ๊งลงทำไมพยายามจะโค่นล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งทำไมอันนี้คือหลักฐานเชิงประจักษ์ถูกต้องไหม มันไม่ make sense ที่ไอ้ฝ่ายน็อตหรือฝ่ายไอ้นักข่าวคนนี้อาจจะมาพูดว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหมอุ๊งอิ๊งมันต้องเกรงใจฮุนเซนแน่เลยมันถึงไม่ยอมปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ปราบหาอะไรล่ะไม่ปราบหาอะไรล่ะ ถ้าไม่ปราบมันจะมารบกันขนาดนี้เหรอจะโดนคลิปเสียงขนาดนี้เหรอ มันต้องปราบ นึกออกไหมอ่ะคุณไม่เชื่อผมก็ได้เพราะว่าผมเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ ขนาดเขาหยิบยกเอานักวิชาการระดับศาสตราจารย์น่ะที่เป็นทำงานป้องกัน ของประเทศอเมริกามาพูดมึงยังไม่เชื่อมึงจะไปเชื่อใครน็อตมึงจะไปเชื่อใครไอ้นักข่าวสลิ่ม มึงไม่เชื่อใครเลยนอกจากตัวมึงเองทำเป็นเสียงแข็ง เถียงคอเป็นเอ็นนะครับแล้วเนี่ยพฤติกรรมอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะรายการแฉเนี่ย รัฐบาลเพื่อพรรคเพื่อไทยไม่ควรส่งใครไปรายการนี้เพราะอะไรรู้ไหมวิธีการของรายการนี้ก็คือใช้คนที่สติปัญญาน้อยอย่างน็อตเนี่ยอย่างนักข่าวคนเนี้ย มาลบเหลี่ยมผู้ใหญ่ ทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยไม่น่าเชื่อถือคุณจะไปเถียงกับคนที่คุณจะเอาขงไปเถียงกับกามันไม่รู้เรื่อง นึกออกไหมคนที่มันไร้สติปัญญาไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะแล้วจะไปเถียงกับนักปราชญ์อ่ะเถียงไปก็เท่านั้นอ่ะ มันไม่เกิดประโยชน์แค่พฤติกรรมคือเอาคนที่เนี่ยพูดเก่งๆเถียงเก่งๆรั้นเก่งๆไม่ได้ความรู้พูดอะไรไม่เข้าใจ อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจเอามาเถียงเอามาลบคมผู้ใหญ่ที่มีความรู้ แล้วภาพมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้เพราะงั้นไม่ควรส่งใครไปครับ